สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อาจารย์หมอปลานะคะ ได้เดินทางมารักษา น้องผู้ชายคนนี้นะคะ ที่หมู่บ้านดีๆอยุธยานะคะ วันนี้น้องเป็นอาการอ่ะเดี๋ยวเรามาถามกันว่าน้องเป็นอาการอะไรมา น้องเป็นอะไรอาการอะไรมาคะ
ปวดสะโพกร้าวลงขาครับ
อ่าเป็นอาการกระดูกทับเส้น ปวดสะโพกร้าวลงขานะคะ อาจารย์หมอปลาได้ทำการรักษาไปแล้วโดยการแกะเส้นนะคะ เราจะมาสัมภาษณ์กันว่าเป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่อาจารย์หมอปลาทำไปให้แล้ว รู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีขึ้นครับมันโล่ง โล่งสบายครับนี้ก้าวขาได้ ปกติก็เดินไม่ได้เลยสามก้าวก็ต้องนอนแล้วครับ
วันนี้ดีใจไหมคะได้เจอกันวันนี้
ดีใจครับ
ค่ะ เป็นมากี่วันแล้วคะ
สี่วันนะครับ
เป็นมาสี่วันนะคะ คือแบบเดินไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยครับ
ค่ะ ตอนที่อาจารย์หมอปลามานะคะ น้องนอนอยู่กับพื้นเลยนะคะ เดินไม่ได้เลยนะคะอ่ะมาทดลองเดินให้ดูหน่อยสิคะ ว่าหลังจากแกะเส้นไปแล้วเป็นยังไงบ้าง นี่นะคะ เดินได้ดีขนาดนี้เลยนะคะ นี่เดินได้ดีขนาดนี้เลยนะคะ ไหนลองยกขาให้ดูหน่อยสิคะ นี่นะคะ ยกได้ดีขนาดนี้เลยนะคะ โดยการแกะเส้นของอาจารย์หมอปลาจริงไหมคะ
จริงครับ
อ่ะ confirm ไหมคะ
confirm ครับ
แน่น้องคนนี้ confirm เลยนะคะ ว่ามันเรื่องจริงจริง ๆนะคะ อาจารย์หมอปลาอยากให้ทุกคนมา แกะเส้นมาแบบปวดๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มาที่มาคือปวดมากเลยนะคะพลิกซ้ายพลิกขวาก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ครับ ไม่ได้
ไม่ได้นะคะ และทีนี้มาแบบปวดๆอาจารย์หมอปลาก็จะใช้วิธีการแกะเส้นนะคะ ถ้าใครมีอาการกระดูกทับเส้นที่หลังสะโพกร้าวลงขานะคะ และหัวเข่าเนี่ยมาแบบปวดๆเลยนะคะ อาจารย์หมอปลาสามารถแกะเส้นให้ วันนั้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะต้องเห็นผลนะคะ และถ้าเกิดว่าใครปวดคอบ่าไหล่ยกแขนไม่ขึ้นนะคะ ปวดหัวไมเกรนนะคะ ถ้าใครยกแขนไม่ขึ้น วันนั้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะใช้วิธีการไม้แกะเส้นของอาจารย์หมอปลาเนี่ย แกะเส้นออก วันนั้นน่ะต้องเห็นผล เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องยกแขนขึ้นเลยนะคะ ค่ะ ถ้าใครสนใจอาการเหล่านี้ติดต่อมาได้นะคะ ให้หมอปลาไปรักษาถึงบ้าน หมอปลาก็ยินดีที่จะไปนะคะ อาจารย์หมอปลาติดต่อโดยเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เจ็ด สอง หก ห้า นะคะอ่ะมา confirm จากน้องอีกที น้องผู้ชาย confirm ไหมคะ
confirm ครับ
ค่ะ น้องผู้ชายอยู่อยู่ที่ไหนคะตอนนี้
อยู่หมู่บ้านดีๆครับ
confirm หน่อย หมู่บ้านดีๆนะคะ ค่ะ น้องผู้ชาย confirm นะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะทุกคน
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ